สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บเดียวนะครับ วันนี้ครับแจ็คอยู่กับเจ้าตัว Ranger Wildtrak นะครับเดือนนี้ แจ็คเนี่ยอยากจะมาให้ความสุขกับลูกค้านะครับ ออกรถกับแจ็คเนี่ย เป็นกำลังเป็นกระแสเลยนะครับ iPhone 16 เพิ่งออกมานะครับ ออกรถกับแจ็คเนี่ยแจ็คแถมฟรีไปเลย iPhone 16 แบบนี้เลยนะครับ หรือถ้าลูกค้าเพิ่งไปถอย iPhone 16 มาไม่เป็นไรครับ แจ็คจัดมอบความสุขให้กับลูกค้าอีกเป็นโปรโมชั่น 0% 72 งวดไปเลย แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าพี่จะซื้อสดอะน้อง มีอะไรพี่เด็ดๆบ้าง มีแน่นอนครับ จากราคารถคันนี้ล้านต้นๆ แจ็คจัดให้ราคาไม่ถึงล้านเพียง 999,000 บาทเท่านั้น จัดไปเลยครับโปรจุกๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Ranger Wildtrak คันนี้ ราคาเต็มอยู่ที่ 1,089,000 บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวแจ็คพามาดูครับว่าในราคาที่แจ็คจัดโปรโมชั่นเนี่ยออปชั่นและตัวรถเนี่ยเป็นยังไงคุ้มค่าแค่ไหนนะครับ ในราคาที่จัดไม่ถึง 1 ล้านบาทนะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่า คันนี้ มีอะไรมาให้จากโรงงานและคุ้มค่าแค่ไหนนะครับ อย่างที่เราเห็นตอนแรกเลยก็จะเป็นกระจังหน้านะครับ เป็นลวดลายรังผึ้งนะครับ แล้วก็ขอบเนี่ยตัดเป็นสีเทากาไฟนะครับ มาในส่วนของไฟหน้า ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าแบบ C lamp นะครับ มีไฟ daylight ในตัวทั้งกลางวันและก็กลางคืน แล้วก็ไฟหน้าเขาเป็น LED ให้อยู่แล้วนะครับ ไฟตัดหมอกข้างหน้าเป็น LED เหมือนกัน แต่ความพิเศษของรถยนต์ฟอร์ดเนี่ย ในขณะที่เราหักเลี้ยวพวงมาลัยไปด้านซ้าย หรือด้านขวาไฟเขาจะช่วยส่องแสงสว่างขณะหักเลี้ยวพวงมาลัยให้ด้วยนะครับ มาดูในส่วนของด้านข้างกัน ด้านข้างก็จะเป็นคิ้วล้อนะครับ เป็นสีดำด้านมาให้จากโรงงานนะครับ แล้วก็มีล้อแม็กขนาด 18 นิ้วมาให้จากโรงงานแล้วก็เป็นสีเทากาไฟด้วยนะครับ ขนาดยางอยู่ที่ 255 65 R18 นะครับ มาให้จากโรงงานนะครับ แล้วก็ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak เลยนะครับ แน่นอนกระจกข้างก็จะเป็นสีเทากาไฟแบบนี้ให้ ไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยว LED ให้นะครับ ราวหลังคาที่ใช้งานได้จริงเนี่ยมาให้จากโรงงานในรุ่น Wildtrak ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะครับ เอกลักษณ์ภายในของเจ้าตัวรุ่น Wildtrak นะครับ แน่นอนครับเบาะภายในเนี่ยก็จะปักโลโก้คำว่า Wildtrak เดินด้ายสีเหลืองนะครับ ในรุ่นนี้ครับพวงมาลัยแน่นอนครับมาให้อยู่แล้วในพวงมาลัยไฟฟ้า 100% นะครับ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นมัลติฟังก์ชันหน้าจอหลังพวงมาลัยขนาด 8 นิ้วนะครับ แล้วก็เบาะคู่หน้าเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ เบรกมือเนี่ยเป็นเบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold มาให้จากโรงงานนะครับ หน้าจอ Sync 4A ขนาด 12 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto และที่สำคัญครับ มีแท่นชาร์จไร้สายให้ด้วยนะครับ แล้วก็มี Ford Pass ในรถยนต์ Ford แน่นอนที่เป็น ที่เป็นรถยนต์ Ford Pass เนี่ยมี Ford Pass ให้ทุกรุ่นนะครับในรุ่น Wildtrak เนี่ยเราก็สามารถสั่งสตาร์ทรถ และก็เช็คตำแหน่งรถยนต์และนัดหมายเข้าศูนย์บริการเองได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass เพียงออกรถกับแจ็คแป๊บเดียว อันนี้หยอกๆนะครับ ออกที่ไหนก็มีให้นะครับ โอเค ก็ออปชันและภายในความหรูหราเนี่ยก็ต้องยกให้ Wildtrak เลยนะครับ จะขาดไปไม่ได้เลยสำหรับกระบะยกสูงนะครับ ก็จะมีบันไดข้างสำหรับขึ้นลงรถได้อย่างสะดวกสบายนะครับ แล้วก็รับน้ำหนักได้ดีแน่นอนนะครับนี่ผมหนัก 110 นะเนี่ยขึ้นไปไม่สะทกสะท้านนะครับ แล้วก็ที่มาให้จากโรงงานอีกในรุ่นนี้ก็จะเป็น roll bar นะครับ เป็น roll bar เป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak เลยที่จะเป็น เอกลักษณ์เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ มี ที่เหยียบขึ้นข้างรถมาให้จากโรงงานแบบนี้ เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ เวลาจะหยิบของด้านข้างเนี่ยก็ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายเลยนะครับ ไฟท้าย เป็น LED ให้ครึ่งหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าตัว Wildtrak ที่ผมจัดโปรโมชั่น รุ่นนี้เป็น 6 speed R เกียร์ 6 speed เครื่องยนต์อยู่ที่ 170 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ในส่วนของข้างหลังนี้ก็จะมีกล้องถอยมาให้นะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้จากโรงงาน 4 จุดนะครับ แล้วก็ฝาท้ายผ่อนแรงมาให้จากโรงงานนะครับ แล้วก็มีปลั๊กไฟให้ด้วยนะครับจากโรงงานนะครับในรุ่น Wildtrak นะครับ ก็เพิ่มความสะดวกสบายเหมาะแก่การใช้งานมาก ๆ เลยนะครับ ก็หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจโปรโมชั่นที่แจ็คแจ้งไปเมื่อต้นคลิปแล้วทั้ง 3 โปรนะครับ เดี๋ยวเรามาทวนกันใหม่นะครับสำหรับลูกค้าที่จะออกรถยังไม่มีโทรศัพท์มาเชื่อม Apple CarPlay เนี่ยจัดไปเลยครับ iPhone 16 เดี๋ยวแจ็คดูแลให้นะครับ หรือถ้าลูกค้าไปจัด iPhone มาแล้วนะครับ มีเป็นดอกเบี้ย 0% 72 งวดให้ หรือถ้าลูกค้าจะซื้อสดจัดไปเลยครับ ราคาตัวรถเหลือเพียง 990,000 บาทเท่านั้นนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 0944024441 ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยครับ แจ็คแป๊บเดียวเว้นวรรคขายฟอร์ดนะครับ แต่งรถลูกค้าให้เหมือนรถตัวเอง by แจ็คแป๊บเดียวสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ ครับผมแจ็คแป๊บเดียวนะครับ
ประทับใจครับ
ประทับใจค่ะ
โอเคเลยครับ โอเคดีครับ
รู้สึกประทับใจในการบริการในครั้งนี้นะครับ
น้องแจ็คเขาบริการดีครับ
ดีครับ คุณแจ็คดูแลดี
น่ารักมากบริการดีค่ะ ประทับใจ
โอเคครับประทับใจมากครับน้องแจ็คเนี่ย
เหมือนเด็กเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย
เป็นไงบ้างครับพี่ปาน
บอกได้คำเดียวว่าสุดยอด มาเลยครับน้องแจ็คแป๊บเดียวจัดให้แต่งรถ ลูกค้ารถตัวเองครับผมขอบคุณมากครับ